เรื่องที่ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง เศรษฐศาสตร์จุลภาค เศรษฐศาสตร์จุลภาคเป็นการศึกษาเศรษฐกิจของหน่วยย่อย ศึกษาเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องของหน่วยเศรษฐกิจต่างๆ ได้แก่ ครัวเรือนหรือผู้บริโภค หน่วยธุรกิจหรือผู้ผลิต และรัฐบาล ศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภค การผลิต ต้นทุนการผลิต การกำหนดราคาและปริมาณการผลิตสินค้าแต่ละชนิดหรือแต่ละอุตสาหกรรมในตลาด ประเภทต่างๆ การกำหนดราคาของปัจจัยการผลิต เป็นต้น สาระหลักทางเศรษฐศาสตร์จุลภาคสามารถสรุปได้ดังนี้ อุปสงค์และอุปทาน และดุลยภาพของตลาด อุปสงค์เป็นการศึกษาปริมาณความต้องการซื้อสินค้าและบริการของผู้บริโภคณระดับราคาใดราคาหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง ปัจจัยที่สำคัญในการกำหนดอุปสงค์ เช่น ราคาสินค้าชนิดนั้น รายได้ รสนิยม ราคาสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้อง ฤดูกาล เทศกาล เป็นต้น จะเป็นปัจจัยที่กำหนดปริมาณซื้อของผู้บริโภค ซึ่งผู้บริโภคจะซื้อมากน้อยก็ขึ้นกับปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์ ตัวอย่างเช่น ในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษา ความต้องการซื้อเครื่องสังฆทาน เทียนพรรษา หลอดไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้น อุปสงค์ของสินค้าเหล่านี้ก็จะเพิ่มขึ้น หรือถ้ารายได้ลดลงในกรณีของสินค้าปกติ ความต้องการซื้อสินค้าของผู้บริโภคจะลดลง อุปสงค์ก็จะลดลง เป็นต้น ปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์จะบอกทิศทางการเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร แต่ไม่สามารถบอกจำนวนของการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าต้องการทราบค่าของการเปลี่ยนแปลงอุปสงค์ต้องศึกษาถึงความยืดหยุ่นของอุปสงค์ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ เป็นการศึกษาอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่งต่ออัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าหรือบริการนั้น ความยืดหยุ่นของอุปสงค์จะมีผลต่อการกำหนดราคาสินค้าและบริการ สำหรับอุปทานเป็นการศึกษาปริมาณความต้องการขายสินค้าและบริการของผู้ผลิตหรือผู้ขาย ณ ระดับราคา ใดราคาหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่ง ปัจจัยที่สำคัญในการกำหนดอุปทาน เช่น ราคาสินค้าชนิดนั้น เทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิต จำนวนผู้ผลิต ระดับราคาปัจจัยการผลิต นโยบายของรัฐบาล เป็นต้น จะเป็นปัจจัยที่กำหนดปริมาณขาย ซึ่งผู้ขายจะมีความต้องการขายสินค้ามากหรือน้อยขึ้นกับปัจจัยที่กำหนดอุปทาน เช่น ถ้าราคา วัตถุดิบสูงขึ้น ต้นทุนการผลิตก็สูงขึ้น ปริมาณความต้องการผลิตหรือขายก็จะลดลง ปัจจัยที่กำหนดอุปทานจะบอกทิศทางการเปลี่ยนแปลงของปริมาณอุปทานว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร แต่ไม่สามารถบอกจำนวนของการเปลี่ยนแปลง ถ้า ต้องการทราบว่า ถ้าต้องการทราบค่าของการเปลี่ยนแปลง อุปทานต้องการ ต้องศึกษาถึงความยืดหยุ่นของอุปทาน ความยืดหยุ่นของอุปทานเป็นการศึกษาอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณความต้องการสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง ต่ออัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าบริการนั้น อุปสงค์และอุปทานจะกำหนดดุลยภาพของตลาด โดยอุปสงค์จะกำหนดปริมาณความต้องการซื้อสินค้าและราคาซื้อสินค้า ส่วนอุปทานจะกำหนดปริมาณความต้องการขายและราคา ขาย ดุลยภาพของตลาดจะเกิด ณ ระดับราคาที่ปริมาณ ความต้องการซื้อเท่ากับปริมาณความต้องการขาย ถ้าปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์หรือปัจจัยที่กำหนดอุปทานไม่เปลี่ยนแปลง ดุลยภาพของตลาดก็จะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าปัจจัยที่กำหนดอุปสงค์หรือปัจจัยที่กำหนดอุปทานเปลี่ยนแปลง ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงดุลยภาพของตลาด รายละเอียดจะศึกษาได้จากหน่วยที่สอง ทางเลือกของผู้บริโภค เป็นการศึกษาพฤติกรรมการบริโภคโดยอธิบายจากแนวคิดอรรถประโยชน์ และแนวคิดความพึงพอใจ โดยศึกษาทางเลือกของผู้บริโภคในการเลือกบริโภคสินค้าที่มีอยู่ให้เกิดความพอใจสูงสุด ภายใต้งบประมาณที่มีจำกัด ศึกษาอุปสงค์ของผู้บริโภคที่ได้จากแนวคิดอรรถประโยชน์ ซึ่งอธิบายความพึงพอใจที่ผู้บริโภคได้รับจากการบริโภคสินค้าหรือบริการ ผู้บริโภคจะเลือกทางเลือกที่สอดคล้องกับรายได้ที่มีและให้อรรถประโยชน์รวมสูงสุด แนวคิดอรรถประโยชน์ที่ ใช้อธิบายพฤติกรรมการบริโภคสามารถนำไปสู่การสร้างเส้นอุปสงค์ ของสินค้ารายบุคคลได้ สำหรับการศึกษาพฤติกรรม การบริโภค โดยอธิบายจากแนวคิดความพึงพอใจโดยนำเส้นงบประมาณที่แสดงความจำกัดของรายได้ผู้บริโภค มาวิเคราะห์ร่วมกับแผนที่เส้นความพอใจเท่านั้นเท่ากัน โดยนำเส้นงบประมาณที่แสดงความจำกัดของรายได้ผู้บริโภค มาวิเคราะห์ร่วมกับแผนที่เส้นความพอใจเท่ากัน จะเกิดจุดดุลยภาพของผู้บริโภคที่ผู้บริโภคได้รับความพึงพอใจสูงสุด โดยเป็นจุดที่เส้นงบประมาณสัมผัสเส้นความพอใจเท่ากัน เส้นที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดเท่าที่รายได้มีอยู่ เมื่อราคาสินค้าหรือบริการชนิดใดชนิดหนึ่งเปลี่ยนแปลง จะมีผลทางการทดแทนและผลทางรายได้ ซึ่งหากผลรวมทั้งสองแล้วพบว่าผู้บริโภคจะเปลี่ยนปริมาณการบริโภคสินค้าหรือบริการ ในทิศทางตรงข้ามกับการเปลี่ยนแปลงของราคา ซึ่งแนวคิดความพึงพอใจสามารถนำไปสู่การสร้างเส้นอุปสงค์ของสินค้ารายบุคคลได้เช่นเดียวกับแนวคิดอรรถประโยชน์ รายละเอียดศึกษาได้จากหน่วยที่สามการผลิตและต้นทุนการผลิตในเรื่องการผลิตเป็นการศึกษาทฤษฎีการผลิตซึ่งมีทั้งการผลิตในระยะสั้นและการผลิตในระยะยาว การผลิตในระยะสั้นเป็นการผลิตที่มีปัจจัยคงที่และปัจจัยแปรผันโดยใช้กฎเกณฑ์ลดน้อยถอยลงของผลผลิตส่วนเพิ่มในการอธิบาย กฎเกณฑ์การลดน้อยถอยลงของผลผลิตส่วนเพิ่มเป็นทฤษฎีที่นักศึกษากฎการลดน้อยถอยลงของผลผลิตส่วนเพิ่มเป็นทฤษฎีที่ศึกษาความสัมพันธ์ของปัจจัยคงที่ร่วมกับปัจจัยแปรผัน เมื่อเพิ่มปัจจัยแปรผันทีละน้อยเข้าไปใช้ร่วมกับปัจจัยคงที่ จะทำให้ผลผลิตส่วนเพิ่มของปัจจัยแปรผันลดลงเรื่อยๆ สำหรับการผลิตในระยะยาวเป็นการผลิตในช่วงเวลาที่มีระยะเวลานานเพียงพอที่ผู้ผลิตจะเปลี่ยนแปลงปัจจัยการผลิตคงที่ให้เป็นปัจจัยแปรผัน ทำให้ปัจจัยการผลิตที่ใช้ในการผลิตระยะยาวจึงมีเพียงชนิดเดียวคือปัจจัยแปรผัน การผลิตในระยะยาวจะอธิบายด้วยเส้นผลผลิตเท่ากันและเส้นต้นทุนเท่ากัน สามารถหาดุลยภาพของผู้ผลิตได้จากจุดที่เส้นผลผลิตเท่ากันสัมผัสกับเส้นต้นทุนเท่ากัน โดยมีเงื่อนไขคือ ความชันของเส้นผลผลิตเท่ากัน เท่ากับความชันของเส้นต้นทุนเท่ากัน ซึ่งแสดงว่าหน่วยผลิตได้รับผลผลิตสูงสุด โดยเสียต้นทุนต่ำที่สุด การผลิตในระยะยาวยังแสดงถึงผลได้ต่อขนาด โดยแบ่งเป็น สาม ประเภทคือผลได้ต่อขนาดเพิ่มขึ้น ผลได้ต่อขนาดคงที่ และผลได้ต่อขนาดลดลง สำหรับในเรื่องต้นทุนการผลิตเป็นการศึกษาประเภทของต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตในระยะสั้น และต้นทุนการผลิตในระยะยาว ต้นทุนการผลิตระยะสั้นประกอบด้วยต้นทุนรวม ต้นทุนเฉลี่ย และต้นทุนส่วนเพิ่ม ซึ่งต้นทุนรวมแบ่งเป็นต้นทุนคงที่รวมและต้นทุนแปรผันรวม ต้นทุนคงที่รวมเป็นต้นทุนที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามปริมาณผลผลิต ต้นทุนแปรผันรวมเป็นต้นทุนที่แปรผันไปตามปริมาณผลผลิต ส่วนต้นทุนเฉลี่ย แบ่งเป็นต้นทุนคงที่เฉลี่ยและต้นทุนแปรผันเฉลี่ย สำหรับต้นทุนการผลิตระยะยาวนั้นการผลิตทุกชนิดเป็นต้นทุนแปรผัน รวมจากที่ปัจจัยการผลิตทุกชนิดสามารถแปรผันได้ ดังนั้นผู้ผลิตจึงต้องเลือกขนาดของโรงงานและส่วนผสมของปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้ต้นทุนการผลิตเฉลี่ยต่ำสุด โรงงานที่มีขนาดเหมาะสมที่สุดในระยะยาว ก็คือโรงงานที่มีต้นทุนเฉลี่ยต่ำที่สุด บนเส้นต้นทุนเฉลี่ยในระยะยาว รายละเอียดศึกษาได้จากหน่วยที่สี่ ตลาด โดยทั่วไปตลาดอาจแบ่งออกได้ในลักษณะต่างๆ ถ้าแบ่งตามลักษณะการแข่งขันที่มีอยู่จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือตลาดแข่งขันสมบูรณ์และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์มี สาม ลักษณะคือ ตลาดผูกขาด ตลาดกึ่งผูก ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด และตลาดผู้ขายน้อยราย ถ้าแบ่งประเภทของตลาดโดยการพิจารณาทางด้านผู้ขายและผู้ซื้อจะแบ่งออกเป็นตลาดผลิตผลหรือตลาดสินค้าและตลาดปัจจัยการผลิต ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เป็นตลาดที่มีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมาก โดยแต่ละรายจะมีความต้องการซื้อและขายสินค้าจำนวนน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับทั้งตลาด สินค้าที่ขายอยู่ในตลาดจะมีลักษณะเหมือนกันทุกประการไม่มีผู้ซื้อหรือผู้ขายรายใดที่สามารถกำหนดหรือมีอิทธิพลในการกำหนดราคาตลาด ผู้ซื้อและผู้ขายทราบราคาสินค้าที่ซื้อขายกันในตลาดเป็นอย่างดี และผู้ขายสามารถ เข้าหรือออกจากตลาดไปอย่างเสรี โดยมีกำไรหรือขาดทุนเป็นแรงจูงใจให้เข้ามาหรือออกจากตลาด การที่หน่วยธุรกิจหรือผู้ขายแต่ละราย การที่หน่วยธุรกิจหรือผู้ขายแต่ละรายในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ต้องยอมรับราคาสินค้าที่ถูกกำหนดมาจากตลาดไม่ว่าหน่วยธุรกิจหรือผู้ขายสินค้าจะขายสินค้าในปริมาณเท่าใดก็ตาม ส่งผลให้อุปสงค์ของหน่วยธุรกิจในตลาดมีความยืดหยุ่นอย่างสมบูรณ์เป็นเส้นตรงขนานกับแกนนอน หน่วยธุรกิจจะผลิตสินค้าเพื่อให้ได้รับกำไรสูงสุดณระดับการผลิตที่รายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่ม ในระยะสั้นส่วนหน่วยธุรกิจอาจจะได้รับกำไรเกินปกติ กำไรปกติ หรือขาดทุน ในกรณีหน่วยธุรกิจขาดทุนก็จะต้อง ในกรณีที่หน่วยธุรกิจขาดทุนก็จะยังคงผลิตต่อไป ถ้าหากราคาสินค้าสูงกว่าต้นทุนแปรผันเฉลี่ย แต่จะเลิกผลิตถ้าหากราคาสินค้าต่ำกว่าต้นทุนแปรผันเฉลี่ย สำหรับในระยะยาวเนื่องจากหน่วยธุรกิจสามารถเข้าหรือออกจากตลาดได้โดยเสรี ถ้าหากหน่วยธุรกิจได้กำไรปกติก็จะจูงใจให้หน่วยธุรกิจอื่นเข้ามาแข่งขัน อุปสงค์สินค้าเพิ่มขึ้นทำให้ราคาสินค้าลดลง จนเท่ากับต้นทุนเฉลี่ยระยะยาว หน่วยธุรกิจก็จะได้รับเพียงกำไรปกติ แต่ถ้าหากหน่วยธุรกิจขาดทุนก็จะออกจากตลาด อุปทานสินค้าลดลงทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น เท่ากับต้นทุนเฉลี่ยระยะยาว หน่วยธุรกิจจะได้รับเพียงกำไรปกติ รายละเอียดศึกษาได้จากหน่วยที่ห้า ตลาดผูกขาดเป็นตลาดที่มีผู้ขายเพียงรายเดียวทำให้หน่วยธุรกิจกับอุตสาหกรรมเป็นสิ่งเดียวกัน หน่วยธุรกิจเป็นผู้กำหนดราคาสินค้า สินค้าที่หน่วยธุรกิจผลิตไม่มีสินค้าอื่นทดแทนได้หรือทดแทนได้ยาก การเข้ามาแข่งขันในตลาดผูกขาดไม่สามารถกระทำได้โดยเสรีเนื่องจากมีข้อจำกัดในการเข้ามาแข่งขันในตลาด คืออุปสรรคทางกฎหมาย การประหยัดจากขนาด การควบคุมปัจจัยการผลิตที่สำคัญ การกำหนดราคาสินค้าที่ขายจะมีค่ามากกว่ารายรับส่วนเพิ่มเสมอ ทำให้เส้นอุปสงค์เป็นเส้นทอดลงจากบนซ้ายไปล่างขวา และมีลักษณะค่อนข้างชัน เนื่องจากถ้าผู้ผูกขาดต้องการที่จะขายสินค้าเพิ่มขึ้นก็ต้องลดราคาสินค้าลง และในการลดราคาก็ต้องลดทุกหน่วยของสินค้าที่ขาย ดุลยภาพในตลาดจะเกิดณระดับการผลิตที่รายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่ม ซึ่งผู้ผลิตจะได้รับกำไรสูงสุด หน่วยธุรกิจในตลาดผูกขาดจะยังคงสามารถได้รับกำไรเกินปกติได้เนื่องจากผู้ผลิตรายอื่นไม่สามารถเข้ามาแข่งขันในตลาดได้ นอกจากนี้ในตลาดผูกขาดยังได้ศึกษาศึกษาถึงราคาในอุดมคติและราคายุติธรรม ราคาในอุดมคติหมายถึงระดับราคาสินค้าที่เท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มในการผลิตสินค้านั้น ซึ่งเป็นระดับราคาสินค้าที่เกิดขึ้นในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ส่วนราคายุติธรรมหมายถึงระดับราคาสินค้าที่เท่ากับต้นทุนเฉลี่ยของผู้ผลิต ซึ่งเป็นระดับราคาที่ทำให้ผู้ผลิตได้รับเพียงกำไรปกติเท่านั้น รายละเอียดศึกษาได้จากหน่วยที่ห้า ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด เป็นตลาดที่มีลักษณะใกล้เคียงตลาดแข่งขันสมบูรณ์ กล่าวคือมีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมาก แต่ไม่มากเหมือนในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ โดยสินค้าที่ขายอยู่ในตลาดจะมีลักษณะแตกต่างกัน แต่สามารถทดแทนกันได้ ทำให้ผู้ขายสามารถกำหนดราคาสินค้าของตนได้เช่นเดียวกับในตลาดผูกขาด แต่ไม่มากเหมือนตลาดผูกขาด เนื่องจากอุปสงค์ต่อสินค้ามีความยืดหยุ่นต่อราคามากกว่าในตลาดผูกขาด ทั้งนี้ผู้ขายสามารถเข้าหรือออกจากตลาดได้อย่างเสรี โดยมีกำไรเป็นแรงจูงใจให้เข้ามาแข่งขันในตลาดและขาดทุนเป็นแรงผลักดันให้ออกจากตลาด หน่วยธุรกิจในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด จะกำหนดราคาและปริมาณผลิตเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด ณ จุดที่รายรับส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่ม ในระยะสั้นหน่วยธุรกิจอาจจะได้รับกำไรเกินปกติ กำไรปกติ หรือขาดทุนก็ได้ แต่ในระยะยาวหน่วยธุรกิจจะได้รับเพียงกำไรปกติเท่านั้น รายละเอียดศึกษาได้จากหน่วยที่หก ตลาดผู้ขายน้อยราย เป็นตลาดที่มีผู้ขายเพียงไม่กี่รายผลิตสินค้าที่แตกต่างกันแต่สามารถทดแทนกันได้ การเข้าหรือออกจากตลาดไม่สามารถทำได้โดยเสรี อุปสรรคสำคัญในการเข้าสู่ตลาดก็คือหน่วยธุรกิจรายใหม่ ไม่ สามารถผลิตสินค้าด้วยต้นทุนเฉลี่ยที่ต่ำกว่าหน่วยธุรกิจที่อยู่ในตลาด อุปสงค์ต่อสินค้ามีความยืดหยุ่น ต่อราคาน้อยกว่าในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด แต่มากกว่าในตลาดผูกขาด เนื่องจากมีหน่วยธุรกิจน้อยราย การดำเนินนโยบายของหน่วยธุรกิจรายใดรายหนึ่งจะส่งผลอย่างมากต่อหน่วยธุรกิจรายอื่น หน่วยธุรกิจอาจสมรู้ร่วมคิด ในการกำหนดราคาและปริมาณผลิตเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด หรือหน่วยธุรกิจรายใหญ่ ในตลาดอาจเป็นผู้นำ ในการกำหนดราคา ขณะที่รายเล็กจะตั้งราคาตาม หน่วยธุรกิจอาจมีการตรึงราคาณระดับเดิมเนื่องจากไม่ได้ประโยชน์อันใดจากการเปลี่ยนแปลงราคา และหากมีการเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังอาจมีการตั้งราคาเพื่อขจัดคู่แข่ง โดยตั้งราคาต่ำกว่าต้นทุนเฉลี่ยเพื่อกีดกันไม่ให้หน่วยธุรกิจ รายใหม่เข้ามาแข่งขันในตลาด รายละเอียดศึกษาได้จากหน่วยที่ หก ตลาดปัจจัยการผลิตเป็นตลาดที่มีการซื้อขายปัจจัยการผลิตเพื่อนำมาผลิตสินค้าและบริการโดยให้ความ สำคัญทางด้านผู้ซื้อปัจจัยการผลิต จะพิจารณาซื้อปัจจัยการผลิตอย่างไรเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด อุปสรรคปัจจัยการผลิตเป็นอุปสรรคสืบเนื่องและและอุปสงค์รวม และอุปสงค์ร่วม ที่ขึ้นแก่กันและกัน สามารถแบ่งตลาดปัจจัยการผลิตออกเป็นสองประเภท คือ ตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันสมบูรณ์และตลาดปัจจัย การผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์ ตลาดปัจจัยการผลิตแข่งขันสมบูรณ์เป็นตลาดที่มีผู้ซื้อและผู้ขายปัจจัยการผลิตจำนวนมาก ผู้ซื้อและผู้ขายแต่ละ รายเป็นรายเล็กเมื่อเปรียบเทียบกับตลาด ปัจจัยการผลิตมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ ผู้ซื้อและผู้ขายปัจจัยการผลิตแต่ละรายไม่มีอิทธิพล ในการกำหนดราคาปัจจัยการผลิต โดยราคาปัจจัยการผลิตถูกกำหนดมาจากอุปสงค์และอุปทานของตลาด ปัจจัยการผลิตแข่งขันไม่สมบูรณ์แบ่งออกเป็นสามประเภท คือตลาดปัจจัยการผลิต ผูกขาด หมายถึงตลาดที่มีผู้ซื้อปัจจัยการผลิตรายเดียว ตลาดปัจจัยการผลิตผู้ซื้อน้อยราย หมายถึงตลาดที่มีผู้ซื้อปัจจัยการผลิตสองหรือสามราย และตลาดปัจจัยการผลิตกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด หมายถึงตลาดปัจจัยการผลิตที่มีผู้ซื้อปัจจัยการผลิตจำนวนหลายราย หลักการจ้างปัจจัยการผลิตเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดจะต้องจ้างปัจจัยการผลิตจนกระทั่งรายรับส่วนเพิ่ม จากการจ้างปัจจัยการผลิตเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มของการใช้ปัจจัยการผลิต ความต้องการจ้างปัจจัยการผลิตในตลาด ปัจจัยการผลิตเกิดขึ้นเนื่องจากผู้บริโภคมีความต้องการบริโภคสินค้าในตลาดสินค้า ดังนั้นการกำหนดการจ้างปัจจัยการผลิต ซึ่งจากตัวอย่างทั่วไปก็คือการจ้างแรงงาน เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดจึงมีการพิจารณาทั้งตลาดปัจจัยการผลิตและตลาดผลผลิตไปพร้อมกัน ปัจจัยการผลิตแบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือที่ดินทุนแรงงานและผู้ประกอบการ โดยผลตอบแทนของที่ดินคือค่าเช่า ผลตอบแทนของแรงงานคือค่าจ้าง ผลตอบแทนของต้นทุนคือดอกเบี้ย และผลตอบแทนของผู้ประกอบการคือกำไร อุปทานของที่ดินมีจำนวนจำกัด เส้นอุปทานของที่ดินจึงเป็นเส้นตั้งฉากกับแกนนอนหรือความยืดหยุ่นของอุปทานที่ดินต่อราคามีค่าเป็นศูนย์ ค่าเช่าของที่ดินจึงขึ้นอยู่กับอุปสงค์ต่อการใช้ที่ดิน กล่าวคือ ถ้าหากอุปสงค์ต่อการใช้ที่ดินสูงขึ้น ค่าเช่าของที่ดินก็จะเพิ่มขึ้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากอุปสงค์ต่อการใช้ที่ดินลดลง ค่าเช่าของที่ดินก็จะลดลง สำหรับค่าจ้างแรงงานถูกกำหนดโดยอุปสงค์และอุปทานของแรงงาน ในตลาดแรงงานที่แรงงานสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยเสรี ในระยะยาวอัตราค่าจ้างของแรงงานประเภทเดียวกัน จะปรับตัวเข้าสู่ค่าจ้างเดียวกันอย่างไรก็ตาม ค่าจ้างแรงงานแตกต่างกันได้ด้วยปัจจัยสำคัญสามประการ ปัจจัยที่สำคัญได้แก่ ปัจจัยที่ทำให้แต่ละอาชีพจ่ายค่าจ้างต่างกัน ปัจจัยที่ทำให้บุคคลไม่สามารถแข่งขันได้ และปัจจัยด้านเวลา ส่วนดอกเบี้ยหมายถึงอัตราส่วน ระหว่างรายได้จากการใช้ปัจจัยทุนกับมูลค่าของปัจจัยทุนชนิดนั้น ทั้งนี้อุปสงค์ต่อการลงทุนและอุปทานของเงินออม จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาด สำหรับกำไรหมายถึงส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนที่ผู้ประกอบการคาดว่าได้รับกับผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริง ผลต่างดังกล่าวเกิดจากความไม่แน่นอน กำไรจึงเป็นผลตอบแทนที่ตกเป็นของผู้ประกอบการ จากการยอมรับความไม่แน่นอนในการดำเนินกิจการ รายละเอียดศึกษาได้จากหน่วยที่ เจ็ด ประสิทธิภาพและความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ ศึกษาแนวคิดเกี่ยวกับ ประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจ เป็นการพิจารณาถึงการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กล่าวคือ การดำเนินการในการ การดำเนินการในตลาดใดตลาดหนึ่งหรือในระบบเศรษฐกิจโดยรวมจะเกิดประสิทธิภาพได้ก็ต่อเมื่อ มีการจัดสรรทรัพยากรในลักษณะที่สังคมได้รับประโยชน์ หรือได้รับสวัสดิการสูงสุด หลักพาเรโตเป็นหลักการเบื้องต้นที่ใช้ประเมิน ประสิทธิภาพของนโยบายหรือแผนงาน โครงการต่างๆของรัฐ หลักการนี้มีข้อจำกัดคือไม่คำนึงถึงความเป็นธรรมในสังคม ทฤษฎีบทพื้นฐานเศรษฐศาสตร์ สวัสดิการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างระบบเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันกับประสิทธิภาพ ซึ่งจะเกิดได้ก็แต่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามกลไกตลาดโดยลำพังอาจไม่ก่อให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพได้ในบางกรณี เช่นกรณีที่เกิดความล้มเหลวของตลาด รัฐบาลจึงต้องเข้ามาแทรกแซงเพื่อให้ระบบเศรษฐกิจเกิดจากเกิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การวิเคราะห์นโยบายต่างๆของรัฐบาลจะต้องพิจารณาทั้งประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากร และความเป็นธรรมในการกระจายรายได้ และผู้กำหนดนโยบายมักต้องเลือกความสำคัญระหว่างประสิทธิภาพกับความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ ตามทฤษฎีประสิทธิภาพจะพิจารณาจากเส้นเป็นไปได้ของอรรถประโยชน์ ส่วนความเป็นธรรมจะพิจารณาจากเส้นความพอใจเท่ากันของสังคม ทางเลือกของสังคมที่ก่อให้เกิดสวัสดิการสูงสุดจะเกิดณระดับที่เส้นทั้งสองนี้สัมผัสกัน ในทางปฏิบัติ ประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรจะพิจารณาจากผลประโยชน์สุทธิที่สังคมได้รับ ซึ่งจะวัดได้จากส่วนเกินผู้บริโภค ส่วนความเป็นธรรมจะพิจารณาจากมาตรการต่างๆที่ใช้วัดความไม่เท่าเทียมกันในสังคม กรณีที่นโยบายทางเลือกมีทั้งผู้ได้ประโยชน์ และผู้เสียประโยชน์ จะต้องประเมินว่าสมควรดำเนินการ หรือไม่ โดยอาจใช้หลักการชดเชย การประเมินผลได้ผลเสียของมาตรการต่างๆ การประเมินผลได้ผลเสียของมาตรการต่างๆ และการถ่วงน้ำหนักผลประโยชน์สุทธิ รายละเอียดศึกษาได้จากหน่วยที่ แปด เรื่องที่ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง เศรษฐศาสตร์จุลภาค ความรู้เบื้องต้นทางเศรษฐศาสตร์ หน่วยที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นทางเศรษฐศาสตร์ เอกสารการสอนชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น Principles of Economics ฉบับปรับปรุงครั้งที่สอง สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช